ที่นี่ไม่ใช่แค่บูธธรรมดานะครับ แต่คือศูนย์รวมนวัตกรรมระดับโลกจากไต้หวัน ที่จะพร้อมเปลี่ยนอนาคตของวงการก่อสร้างและออกแบบครับ และตอนนี้เรามาอยู่กับตัวแทนของ Taiwan Excellence ที่จะมาเผยเบื้องหลังและไฮไลท์สุดพิเศษในปีนี้พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะที่บูธของ Taiwan Excellence Pavilion นะคะ วันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับนวัตกรรมอาคารสีเขียวค่ะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะนะคะ มาถึง 10 บริษัทค่ะ ที่เราได้รวบรวมนะคะกับผลงานค่ะ และก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆของเขาเนี่ยได้รับกับรางวัล Taiwan Excellence ค่ะ ที่เป็นรางวัลการันตีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพ นวัตกรรมดีไซน์นะคะ และก็เทคโนโลยีด้วย วันนี้เนี่ยด้านในที่บูธของเราค่ะ ก็มีทั้งหมดนะคะถึง 13 ผลิตภัณฑ์จาก 10 บริษัท 10 โรงงานเลยนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วท่านใดที่สนใจกับอาคารสีเขียวนะคะ หรือว่านวัตกรรมล้ำสมัยค่ะ ก็มาเจอกันได้ที่บูธของ Taiwan Excellence นะคะนำมากับเทคโนโลยีนวัตกรรมส่งตรงจากประเทศไต้หวันค่ะ